เอาต้องฟังไม่มาวันนี้มาแต่น้องปลา น้องปลาคนไหนชูมือนิดนึง น่ารักอ่ะ โทษทีพี่หลอก ตอนนี้หลอกนะเหรอ
ไอ้เจ๊กชัยฮะ ไอตอนเข้ามานี่ผ่านทางลูกหลังบ้างไหมฮะ
เอ๊ะผ่านตรงไหนวะ
ผมยังงงอยู่เนี่ยโคโยตี้มาเนี่ยโหหัวแดงเป็นแถวเลย
เราซ้อมไปเรื่อยนะครับสัก4-5 ซิงเกิลนะครับเราเปลี่ยนแนวกันฮะ น้อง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 โคโยตี้อะไรวะ อะไรวะ เห็นเขนเนี่ย บางเขนนครสวรรค์มีมั่งหรือเปล่าอ๋อไม่มีนะ
แม่งดันโดนเต็มที่เลยสัส ไม่ได้อะ ตรงไหนวะ ไม่ได้
เด้งไว้เด้งว้าไปเรื่อยฮะ ทีมงานตากล้องช่างภาพวันนี้มืออาชีพทีเดียวฮะ งานบวชงานแต่งฉลองตำแหน่งอย่าลืมเรียกใช้เราฮะ นึกถึงเรื่องราวการเกษียณแต่รถจันทร์นะครับฝีมือดีกรีระดับแชมป์หลากหลายสนามแข่งฮะฝากกับเรื่องของอุ๋มซาวนะครับ และออกแบบดีทดสอบงานซาวคอนเซ็ปต์เป็นกองแสงรถยนต์สัญญาณขโมยฮะ รวมถึงเรื่องราวของแอร์นะครับ บริการแบบครบวงจรกับอุ๋มซาวนะครับหนึ่งเดียวของเทพกุญชร35นะครับ ในส่วนของน้องๆโคตี้นะครับกรุณาเต้นสุภาพด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เตือนมานะฮะ พี่ไม่ประกันตัวนะครับพี่น้องครับ ประกันวันจันทร์นะครับพี่น้องครับ
หมาเขาบอกไม่เป็นไรพี่ขังรวมฮะ
กูไม่เกี่ยวนะครับพี่น้อง
แม่ไม่ต้องห่วง
เอ๊ะ
น้องน้ำครับไปยิ้มให้พี่ฮะ ไม่ไหวแหวะ
น้องน้ำฮะ เขาบอกหลงทางเสียเวลาหลงสบตานี่เสียการทรงตัวได้เลยนะ
ได้ มีโปรแกรมกันเหรอ
ส่วนน้ำฮะชุดขาวแล้วทำไมมันมีอะไรดำๆแลบมาลูก
ตอนไหนวะ
ได้มันหลุดออกมา
อ๋อขอบเสื้อในโอ้ยพี่ไปดูตรงไหนอะ
มันไม่ชัดเลยอ่ะ โอ้
Vamos todos e mais uma vez. Viva Angola!